ต่างประเทศน้องเลยนะ
น้องหมิว
น้องมิวเนาะเขาอยากปลูกไผ่หน่อขมหน่อหวานเลย วันนี้เป็นคณะที่มาเช้าสุด มาเจ็ดโมงเช้าส่วนมากวานมาจากกาญจนบุรี นะครับ วันนี้พาเดี๋ยวพาชมสวน นี่ครับหน่อมัน
เจ็ดเดือน
สวยๆครับเจ็ดเดือน
ล่างน้ำ
นี่พาชิมบงหวาน ในสวน
ชิม อืม
หวานบอ
หวานอยู่
ต้นไผ่ลวกหวานเนี่ยพาชิมหน่อครับไผ่ลวกหวานหน่อสด ตัวหน่อไผ่ลวกหวานลองดูว่ามันหวานเหมือนกันไหม ได้ละ
เฮ้ยมันบ่บาด
อันนี้หวานกันกับบงหวานคุณลุง
อันนี้หวานกว่า
อันนี้โซนไผ่เลี้ยงสีทองทวาย
นี่ละไข่เลี้ยง
ลุงอันนี้พยุงครับคุณลุง
ยุงแซม
ครับใช่ปลูกพร้อมกันครับอ่าผักหวานป่ากับพยุง
แต่อ่อนต้น
อันนี้
เมื่อวานนี้ขาวอน
คุณพ่ออ่าลองชิมครับ
หอม
ว่า ว่ามันจะหวานจะหอมไหมครับ อ่าชิมเบิง แล้วลองบอกรสชาติดูว่าเออมันแตกต่างกับบงหวานที่เคยชิมไหมหน่อต้ม แต่ที่ไร่เรามีทั้งบงหวานมีทั้งลวกหวานนะครับ อันนี้จะเป็นหน่อไผ่ลวกหวานที่เราต้มสุกแล้ว เป็นไงครับคุณพ่อหน่อหวานหน่อหอมไหมครับ
หวานมันมัน
หวานมันหอมไหม
นิดนึง
หอมไหม หอมเหมือน หอมเหมือนเลยครับ
เหมือนข้าวโพดนี่
เหมือนข้าวโพดใช่ไหมครับ ที่อุดรมีไหมครับ เคยเห็นไหมไผ่แบบนี้มีไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคย หวานไหมครับ หวานหอมเหมือนข้าวโพดอ้าวคุณอิ๋วชิมหรือยัง <laughs> คุณลูกคุณลูกคุณลูก
บอกว่าได้
บอกไว้ได้บ่หวานบ่
แต่บอรสชาติมันหยัง
อ่า
แซ่บเลย
เป็นไงบ้าง
บอกว่าเป็นน้ำใหม่ไหม
แม่น้องใหม่
หอม
หอมหวานไหมกับบงหวานเป็นไง บงหวาน อันไหนอร่อยกันกับบง
อันนี้อร่อย
ลวกหวานเรากับบงหวานใช่ไหมครับ อ่า
ต้มเลยยังแซ่บ
ยังแซ่บ
อืมอันนี้แซ่บ
อันนี้แซ่บอันนี้แซ่บ ครับก็ มันพิเศษก็คือตัวเนี้ยถ้าไปเผาสุกเนี่ยมันยิ่งหวานยิ่งหอมนะความพิเศษของไผ่ลวกหวานนี่คือว่าหน่อเขาเนี่ย หน่อสดจะหวาน แล้วเอาไปแกงเอาไปแกงไปต้มไปเลย ยิ่งแกงยิ่งต้มเนี่ยหน่อจะหวานขึ้นหอมขึ้นเหมือนข้าวโพดต้ม ข้าวโพดปิ้งนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณครอบครัวคุณอิ๋วนะครับ ที่แวะมาเยี่ยมไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจอยากเข้ามาแวะชมแวะชิมนะครับหน่อไผ่ลวกหวานเข้ามาชมแปลงไผ่หลากหลายสายพันธุ์ของไร่เราแล้วก็แปลงผักหวานป่านะครับ เกษตรผสมผสานก็
กินมะเขือ
ยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณครอบครัวอิ๋วมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ